เราจะตสุตองฟังสักคน่อยฉันพูดีกแข้งเบสธรรมดาเบสสายใล่ะเสธรรมดา เอาช่องตูก็พอแล้วบ้ารกส่งท้ายปีเก่าตอนับปีใหม่เนาะไอ้ยูดีมีแห้ง

อลรยังันท่านว่าพิดเปาถือหรือว่าได้ก็พอไพ่น้พอและนี่แหละลูกเต่ากับเป็นสาบว่าผมเป็นผ้ได้ก็ได้ใช่พี่เก่าตอหนักพี่ใหม่งอยู่ดีมีแห้งแหงแลกเม่งจ็้วไก่แล้งารความเจ็บจะได้ความไก่จะมี เงินคันมาเ่าหรคนสดหักาเงินนะครับได้อี้จะว้มหายันนมีีมีจัดพโยมอห้มึงหายมึงเามีนีจะัดเราอ่าน้อาวนูเยน่ข้ว้อเออกันเย็นแลวเนาะ

ระก้าได้ก็ขาให้อเขาใหให้ลุกเา้กับเห็ด่ข้าที่ทำเป็นก็ได้เราเรลกได้อกีก็ได้ใช่ครึ่งจอกโดโอเรกินหลาย่ได้น่้นรอ้ก็สักไข่เอ้ว้รมกันไงะดกนไดกันไะดมงเออหชิ้่อเจยวสาม้นย่ง้ ซอยๆเยอเนาะบอแล้วไปเปิดสามสิบยกแก้วนะกินมดหัมูด้บัวเอาล้วหลหอยเอากเมียเนาะมันละายเมล็สุดเลยแสุ็จวคือาวเนาะอแนวมันนอกจได้เน่ยแล้วาขนแม่มละมตได้ัวะต้้ไได้จไดไไห

นั่นแหลนใ่ไหบูาเยอยังถูกแกเนี่ยนเป็นไู้ชาไหมไข่จะได้สุกัวรวย้ลงน้น้มอก่าจนมีอาดวยาหนาไป็นเทพแล้วปลให้ถากรบบาดเออเด็อันนี้กอันนี้ก็ลูกเคยกับชูโฮตอีกอานีลูกชรายลูกชายลูกเคยมันกรนมาพลอกออมาในเบ เออใช่ปกติเุื่อนมากไหมรวยนี่แหละเมื่อนี่ละรวยนวี่ไหละ

ปี่ใหม่จะเท้าผ้าแดงยมือเ่อเฟื่อเนี่มือกมือ้ามแล้วได้กครองคนแปนเชตอแน่พรูกต่อพอวัดมนไม่ทำพี่เาอ่ใหม่มีให้ยม มันตัวเผื่ออยู่นะโอ้นยามัดันปีกตบเหลือทุกวันน้ยังอะได้แล้วได้แลได้แด้ล้วด้แล้วได้แล้ว้แล้วได้แได้แล้วได้แล้วได้แล้้แล้วได้แลได้ล้วได้

กระซียมันโแด้วกัเมื่อาเบอรมือไปเอานี้อ้าวหบนีああ่ให้บันี้น right ี่บัเขานี่กัเขาไปตอนกั hmm. ้งทำไฟลัดกัางแก้วแล้วมีคงใส่แห่มันมากหมูฟงวามันอยู่ไหนวันต้องผลไปรูกพื้นที่มาต้องก้องร้องให้ มุ่นขึ้มาเรือวาดีเธอมาฮอดบวยของหน้าเจ้ากายเัวมาแล้ววาีมาอดเพื่อนเจ้าอยากจะท่านเอามาบ้านแล้วเอ้

ดมกเลิกเจ้ได้่ายุคคลแี่เราได้คิดม่ได้ผ่าไม่ในเ่ได้เนี่ยังคนแรกค่ะสุมพร้อมเสร็จเยบร้อยดูลเร่อ